ถึง 14 ปีเลยนะรับราชการอยู่นะครับ แล้ววันที่ตัดสินใจมาเข้าสู่ธุรกิจแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ เป็นคนมีเงินแต่ไม่มีเวลา รายได้เฉพาะจากการเป็นหมอแล้วก็เปิดคลินิกความงามด้วยนะ เดือนหนึ่งก็อยู่ที่ 3-5 แสน แต่สุดท้ายสิ่งที่ขาด 14 ปีก็คือ มีเงินแต่ไม่มีเวลา บางปี 365 วัน เหนื่อยมาก คำถามพวกเราใครมีเงินแต่ไม่มีเวลามั้ง <laughs> ใครมีเวลาแต่ไม่มีเงินนะ หรือใครไม่มีทั้งคู่ <laughs> นะครับ เพราะวันนี้เนี่ยพอท่านมองว่าเอ๊ะมันจะมีธุรกิจอะไรหรือโอกาสทางธุรกิจอะไรที่สามารถได้เงินด้วยได้เวลาเพิ่มกลับมาด้วย เลยตัดสินใจศึกษาธุรกิจเครือข่าย 2 ปีแรกไม่ประสบความสำเร็จเพราะไม่เข้าใจธุรกิจนี้ไม่ได้เรียนรู้ แล้วคนเป็นหมอคุณหมอพูดถึงตัวเองเสมออีโก้จะสูง ก็เลยไม่ยอมเรียนรู้บางเรื่อง สุดท้ายเนี่ยอยากไปต่อในธุรกิจก็เลยต้อง ก็เรียกว่าน้ำไม่เต็มแก้วแกก็เลยปรับตัวเอง จนตอนหลังสามารถประสบความสำเร็จ รับรายได้มากกว่า 1 ล้านบาท 3 บริษัท สูงสุดเคยเป็นอันดับ 4 ของโลก 2,780,000 บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าสูงมาก แต่บริษัทอินเตอร์ที่เข้ามาในเมืองไทยเนื่องจากว่าเจ้าของไม่ได้เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศ เวลาเขาเข้ามาเมืองไทยส่วนใหญ่จะจ้างผู้บริหาร นะครับ เพราะอารมณ์ความรู้สึกในการจ้างผู้บริหารกับเจ้าของบริหารเองต่างกันไหม ต่างกัน ก็เลยทำให้บริษัทที่เข้ามาในเมืองไทยหลายๆบริษัทเนี่ยพอไม่เจ้าของไม่ได้บริหารเอง มันก็เลยไปต่อไม่ได้ แกก็เลยต้องเริ่มใหม่เริ่มใหม่ สุดท้ายถึงจุดอิ่มตัวรับรายได้เยอะอยู่ดีๆ พอ เจ้าของไม่เป็นไม่มีประสบการณ์บริหารไม่เก่งเนี่ยต้องล้มต้องเริ่มต้นใหม่แกก็เลยเบื่อ นะครับพอเลยเบื่อก็มองหาธุรกิจเครือข่ายไปคุยกับเจ้าของมาเยอะมาก สุดท้ายเห็นวิสัยทัศน์ไม่ได้ ก็เลยเกิดปณิธานในใจว่านะครับสงสัยต้องเปิดบริษัทเอง เลยเป็นที่มาของธุรกิจ Success More เกิดจากแรงบันดาลใจของคุณหมอที่ต้องการสร้างเครือข่ายสีขาวที่เน้นความมั่นคงระยะยาว นี่คือปณิธานตั้งแต่วันแรก และต้องการช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนให้ได้ 1 ล้านคนให้เป็นจริงเป็นอย่างน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นพอแกได้ไอเดียนี้เนี่ยแกก็เลยจับมือกับเพื่อนคู่คิดก็คือ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตร คนนี้เป็นนักบริหารนักกลยุทธ์นักพัฒนา นะครับ จบการตลาดจากรามจบโทที่นิด้าเป็นนักเรียนทุนของธนาคารกรุงไทย นะครับ ซึ่งมีบริษัทหนึ่งซึ่งคุณนพบริหารและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวท่านมากๆนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักนั่นก็คือบริษัท A1 Cosmetics รู้จักไหม รู้จักนะครับ ซึ่งท่านคอยไปบริหารเนี่ยจนทำให้บริษัท A1 ยอดขายสูงที่สุดตั้งแต่เปิดมาในเมืองไทยถึง 2 ปีติดต่อกัน จนได้แชมป์ MD ครับ 2 สมัย แต่หลังจากคุณนพออกมาเนี่ยบริษัทก็ยอด drop ลง จนปัจจุบัน A1 ปิดกิจการในประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้ว นะครับคนเก่งไม่อยู่ พอจับมือร่วมกับคุณหมอนะครับก่อตั้งบริษัท Success More นะครับบริษัทก็โตมากจนสื่อเข้ามาสัมภาษณ์เยอะแยะไปหมดเลยเส้นทางนักขายช่อง 5 วูดดี้เกิดมาคุยสารพัดเลยแล้วออกไปออกรายการ SME บ้างไปออกให้กับหน่วยงานราชการบ้างนะครับ ไปประถมนิเทศให้กับนักศึกษาไปให้ความรู้หลากหลายธุรกิจพอสมควรนะครับแบ่งปันความสำเร็จนะครับจนตอนนี้ เราก่อตั้งมาเมื่อวันที่5เมษายนปี56ตอนนี้อายุธุรกิจเรา6ปีกว่าๆนะครับ เราขยายสาขาออกไปทั้งหมดตอนนี้33สาขาแล้วใน7ประเทศ โดยแบ่งเป็นประเทศไทย22สาขามีที่ไหนบ้างนะครับสำนักงานใหญ่ก็คือที่พวกพี่นั่งอยู่รัชโยธินนะครับภาคกลางก็จะมีบางบอนนวนครมหาชัยบางบ่ออยุธยากำแพงเพชรภาคเหนือจะมีเชียงใหม่พิษณุโลกนครสวรรค์อีสานก็จะมีอุบลอุดรขอนแก่นนะครับตะวันออกมีชลบุรีแล้วก็พัทยา เป็นจังหวัดเดียวที่เรามี2สาขาเนื่องจากว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับคนก็ซื้อกินสินค้าเยอะมากตอนแรกเรามีที่พัทยาอย่างเดียวแต่ว่า ออฟฟิศมันรองรับคนไม่ไหว เลยขยายไปสาขาชลบุรีด้วยอยู่ตรงข้ามตึกคอมเยื้องๆเซ็นทรัลพลาซ่า นะครับซึ่งยอดขายดีมากแล้วก็มีที่ระยองแล้วก็จันทบุรีภาคใต้ก็เยอะหน่อยนะครับหาดใหญ่นครสุราษฎร์ชุมพรนราธิวาส ส่วน AEC ตอนนี้โตอย่างต่อเนื่องนะครับลาวนี้โตมากเลยนะตอนนี้มีที่เวียงจันทร์และก็ปากเซ ส่วนกัมพูชามีที่พนมเปญเวียดนามมีที่ฮานอยมาเลเซียอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์นะครับพม่ามี5สาขาย่างกุ้งมันดาเลตองยีมิจิน่าแล้วก็มอลำไยและล่าสุดเราเพิ่งเปิดที่สิงคโปร์กับมาเลเซีย นี่คือการเติบโตของบริษัท และบริษัทนะครับก็มีทิศทางที่จะเปิดสาขาต่ออีก3ประเทศใน 1-2 ปีข้างหน้าหลังจากนี้นะครับประเทศแรกนะครับก็คืออินเดีย อินเดียนี้น่าสนใจมาก เพราะอะไรรู้ไหมครับประชากร 1,300 กว่าล้าน เป็นรองแค่ประเทศจีนประเทศเดียว เยอะไหม เยอะมากเลยนะแล้วถ้า Success More เป็นเครือข่ายผู้บริโภคไปโตในอินเดียพวกเราถ้ามีเพื่อนหรือ connection อยู่ที่นั่นนะพวกเราสามารถเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนมูลค่ามันมหาศาล อินโดนีเซียก็น่าสนใจมากเพราะประเทศเดียว250กว่าล้านคนเท่ากับ AEC ตอนบน5ประเทศรวมกัน นี่คือสิ่งที่บริษัทกำหนดทิศทางการเติบโตนะครับประเทศที่3ก็คือฟิลิปปินส์ซึ่งอยู่ในโซนที่ไม่ไกลมาก เพราะฉะนั้นคุณหมอวางไว้ว่า AEC 10 ประเทศเนี่ยยังไงต้องครบทุกประเทศแน่นอนแต่บริษัทเล็งไว้อินเดียเป็นอันดับหนึ่ง พอเจาะตลาดประเทศนี้ได้พวกเราเปลี่ยนชีวิตได้หมด โดยแต่ละสาขาก็จะเป็น full option จะมี Service Center จะมีน้องๆ น่ารักน่ารักให้บริการพวกเราสอบถามข้อมูลเบื้องต้นส่งเอกสารประชาสัมพันธ์นะครับ สามารถสอบถามได้เลย รวมทั้ง อย่างที่ 2 เป็น Shopping Center เป็นเหมือนห้างสะดวกซื้อ เพราะอารมณ์คนเข้า Success More เนี่ยเหมือนเขาเดินเข้าเซเว่นเหมือนเดินเข้าห้าง อยากได้สินค้าตัวไหนหยิบใส่ตะกร้าจ่ายตังค์ยิงบาร์โค้ดคะแนนก็ขึ้นให้กับพวกเรา คะแนนเหล่านั้นนะครับ สินค้าทุกตัวมีแต้มเนี่ยมันจะเป็นเงินปันผลกลับให้กับพวกเรา รวมทั้งที่ผมชอบมากๆก็คือมีห้อง training ให้กับพวกเรา เพราะที่นี่เนี่ยนะครับระบบพัฒนาคนถือว่ายอดเยี่ยมมากๆ บริษัทไหนถ้าไม่มีระบบพัฒนาคนธุรกิจโตไม่ได้ เพราะทุกธุรกิจจะโตก็เพราะคน ถ้าคนของเราเก่งขึ้นธุรกิจนั้นโต